สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี อยู่ป่าหญ้าค่ะยามกลางเว้นแดดแดดพี่น้องไปทางไหนหมดน้อ ไอ้หยัง โอ้ย
มายัง
เจ้าเสียดหยัง โอ้ย
ไปกินอยู่แม่
<laughs> อู้อีกแล้วพ่อใหญ่อู้ มาอีกแล้ว
เจ๊เจ๊
อยู่ป่าหญ้าค่ะมื้อนี้ มาตัดหญ้าพันธุ์ จะเอาไปปลูก
แล้วมาหยังก็เก็บกี่อยู่
เออ นี่ค่ะหญ้าพันธุ์ก็งามอยู่ค่ะ อาจจะสั้นๆจักหน่อยเด้อค่ะเด้อมื้อนี้บ่ได้เอาไม้กันสั่นมาพี่น้อง เน็ตชัดบ่น้อเน็ตอยู่ กลางป่า แต่พ่อใหญ่อู่ตัดได้สองสองเทียเมื่อยแล้ว ให้มีดไปแล้วอันหนึง ว่ามีดเจ้าของหนัก
นี่บ่มัน
เออ มีดบ่มัน เอามีดเมียไปแล้วก็คือเก่า ว่ามีดเมียตัดง่ายเบาดี ให้แล้วก็คือเก่าเบิ่งพี่น้องผุนลบอยู่ในป่าหญ้า เป็นเบาหวานนกได้นั่นอยู่ในป่าหญ้านั่นมีคนเห็นเลย ล่มบ่ลวง
นี่บ่ภาพมัน
มีดบ่มัน
ซื้อทำไม
อืม เปลี่ยนมีดเมียแล้วก็ว่า ว่าว่ามีดบ่มัน ใส่มีดเจ้าของว่าหนักโพด <laughs> โอ้ยเนาะ จักสิเอาทรงใด
คือ หาซื้อไม่เลย
<laughs> มามาค่ะพี่มนต์ มาตัดหญ้าเด้อ เพิ่นว่ามีดเพิ่นบ่มันเปลี่ยนให้เอามีดเมียแล้วก็ยังคือเก่าอยู่ อยู่กลางป่าค่ะป่าหญ้า เดี๋ยวไปเฮ็ดพันธุ์ก็เหลือบ่หลายดอกค่ะ ประมาณสามสี่รถนี่แหละค่ะ ไปเก็บเต็ม
เต็มดอกที่
<laughs> แอบนอนแอบนอน เพิ่นว่ามีดเพิ่นบ่เขา เมียให้เปลี่ยนแล้ว แม่ขายเปลี่ยนแล้วก็ยังคือเก่าอยู่มีด มีดก็ยังหนักคือเก่าอยู่ตัดยาก
เปลี่ยนมีดไปนะ
เปลี่ยนมีดใหม่ ล่มกับบ่มีค่ะพี่น้อง
โอ้ยมันห้อนแดดดีล่ะ
ออกมาออกมาไปเสี่ยงอย่างอยู่ในป่าผุน
ว่าขี่อยู่
ที่โล่งๆก็บ่ไปนั่งเดี๋ยวก็ฮ้อน
ไปเฮ็ดไอ้ ที่ส่ง
ฮะ
หาหาเรื่องว่า
หาแนวกินไปหาอย่างแนวกินมีอย่างอยู่น่ะ น้ำปลามันสิมีแนวกินอยู่บ่ ฮะ เอาอย่าง อาเบิ่งพี่น้อง พ่อใหญ่อูดเพิ่นสิพามาเอาหยังดอกนี่อยู่น้ำปลา เออ โอ้โอ้โอ้มันก็แล่นมาหาข่อยตัว โอ้ยพี่น้องลบเด้อมิมมิม <laughs> บินเวินเวินมาแล้วพ่อใหญ่อูด โอ้ยบินตอมหูข่อยอยู่นี่บ่แม่นสิมาตอดข่อยติ บ่แม่นห่างๆเลยตินั่น
ไปห่างสิกำลังหัวเชื่อเลย
ฮะ นี่นะ
นี่
นี่มิมพี่น้องอยู่ตามตำ เออเย้บ่แม่นมันสิหมดละติเฮ้ยยังไงอยู่
อี
ใหม่ๆอยู่นี่เนาะนี่ทั้งเทิงนี่
เห็นอยู่อีเลยอยู่ ถึง บ่แตกพร้อม
เฮ้ยเฮ้ยอย่าสั่นอย่าสั่น
นี่บ่ทันสิเด้บ่ทันมันสิ
อุ้ยเจ้าสั่นมันก็สิถือข่อยนั่นตัว
มีแล้วมันนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
<laughs> เล่นเล่นบ่ได้ดอกมิมบ่กล้าตอดค่ะรุ่นนี้ เออพ่อใหญ่ พ่อใหญ่อู้ดึงมาเลยนี่ เรื่องก็คืออยู่นี่พี่น้องพักเมื่อยก่อน บ่ายสี่โมงก็สิไปบ้านพี่บัวอีกบ่ทันแล้วงานบ่ทันแล้ว
เอากินว่าเจ้า
ฮะ เจ้าก็กินว่านั่นไตไตอยู่เลยนี่ ของแท้เด้อค่ะเด้อนี่มิมอยู่ตามตำ
โอ้ยนี่เห็นบ่
หึ
หือ
อู้น้ำหวานไหล
หวาน
สั่นบ่พี่น้อง
เดี๋ยวจะสั่นไหม
น้ำหวานไหล มิมอยู่ต่ำ บ่แม่นฝน สิแรงติเขาว่ามิมอยู่ต่ำข่อยว่าดอกว่า ถ้าอยู่สูงเพิ่นสิย้านฝน
เจ้าเจ้าเกิดโดนเจ้าก็หูแล้ว
แม่ไข่ เป็นแม่
โอ้ต้องพี่ตกย่อยตับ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 อยู่นี่เอาถ้วยมาใส่
<laughs> เก็บไว้ให้พี่ป้ายด้วย <laughs> โอ้ยอย่าไปเลี่ยจังสันแม่เนาะ จงไว้คนอื่นกินน้ำแน่ ผู้ใดก็สิกล้ากินน้ำ
อุ้ยมันย่อยออกหมดเลยแม่เดี๋ยวเอาถุงใส่ก่อน
ปลาหยาอยู่อยู่ร้านแสดงค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ย ยิ้มโอ้ห้างบักยางไงเลยพี่น้องเอ้ยนี่ห้างบักยางไง สดๆเลยค่ะนี่ หากินยากโดนแล้วบ่ท่านเห็น ปกติก็ธรรมาตัดหญ้าก็ได้กินเรื่อยอยู่ค่ะแต่ว่าปีนี้บ่ท่านเห็น ปลาหญ้าบ่ท่านหกค่ะ วันละยี่สิบสี่ชั่วโมงทำงานคุ้มเลย ต้องมาเฝ้ามาตัดค่ะเพราะว่ามืออื่นจะเอาไปปลูกค่ะ ตัดไว้มืออื่นจะได้เอาไปปลูก
แล้ว
คือสิหวานดีอยู่ค่ะพุ่นน้ำหวานย่อยจุดดุน เจ้าอย่างของอีตังอ่ะติ
เออมันมีสมี
เฮ้ยไปเอา
วะ บ่เอาก็บ่ต้องเอา
ล่างละติ
ล่างมาเร็ว
ส่งมาลาดพร้าวในเด้อแม่ค่ะอยากกินน้ำ
มาเด้อมาเอาเด้อ
<laughs> น้องอ้ายไปเรียนแล้วเหรอคะไปเรียนค่ะ ไปเรียน มิมมิมมิมสดๆเลยค่ะ เอาไว้สละห้องห้องไว้ จุงข้าวใหม่ไว้พร้อมเอาไปฝากน้องไปนี่เฮากินหั่งมัน
โอ้ ของหวานก็กินเนี้ยจะครึ่ง
กินลูกอ่อนมัน
ให้กินเนี้ยจะครึ่ง
มาเด้อค่ะหวานหวานแซ่บๆเมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ยโชคดีพูดหมานหมานแล้ว เออไว้นั่นนะ
มันบอกเขา หักออกอีก
ซ้ำนั่นละพ่อแต่บ่ให้มันย่อยตกขี้ดิน โอ้ น้ำ น้ำผึ่งโอ้ความหวานมันยังหลายอยู่
เออเออเข้าไปเลย อืม
นี่ คนไปเอามิม จังสิมวนพูดนี่ สบายแม่นบ่ตัดหญ้าเมื่อย
ตัดหญ้าไหม
ตัดหญ้าข้าวเดี๋ยวเรียนเขาห่มสามรอบลงเมียบ่ทันได้เขาจักเทีย โอ้เสียบบ่นี่โอ้พี่น้อง นี่มาเด้อมาเด้อสดสดธรรมชาติ อย่าญาติกันข่อยอยากกินลูกอ่อนๆมาเนี่ยไข่อ่อนๆเออ นี่พี่น้อง อืมอืม แซ่บแซ่บ
จะตัดตัดตัดมีไป
หืม
ก็เห็นแล้วบอกเขาอีกเรื่อง
หืม อู้เจ้าจะได้สิตัดได้พุ่น โตมันคือจังเรียนวนอยู่
ไม่อืม
หืมตัดทางพุ่น
เนี่ย
พี่น้องอาจจะบ่เห็นดอกค่ะอยู่ไกลๆพุ่นปันแมงวันเต็มอยู่พุ่นเขาไกลบ่ได้ เดี๋ยวจักหน่อยสิมาเอาอีก ร้อยเพิ่นจับอีกก่อน
เฮ็ดไปเด้อเด้อ
อืมเฮ็ดไว้ทานแน่เด้อเดี๋ยวสิมากิน
ยังมือเลยแกเนี่ย เอา
อืมข่อยก็อยากคือคือจะเอามีตูคักเถอะ
นี่
มาข่อยสิบ่มาสิบ่กัดลิ้นข่อยติ
มันก็ดอก ตัวให้ลงไป
แซ่บๆโอ้ย มาแล้วสวัสดีค่ะพ่อบุญแม่คายสวัสดีนะคะ มากินมิมเด้อค่ะเด้อ อีหยังก็กินมิม
มีกินผง
เออมีกินผึ่ง
มีไง มีตัวผู้กับตัวแม่
อืม กล่องสันนะ
กัน เอาละวะ เขาเมื่อยละสองโมงสี่โมงละ
เดี๋ยวสี่โมงก็จะไปนะคะ เพิ่นมาสี่โมง
ว่าเลขออกออกละตีเลข เลขออกละตี พี่น้อง ออกตัวไหนเลข
หาน้ำผึ้งแท้ๆไว้จะได้เอาไป <laughs> โอ้ยบ่พอสิได้หาดอกค่ะนี่ อย่าไปบีบอก มามากินก่อน
เนี่ย เดี๋ยวว่าบ่กิน
จงไหวพี่ไปในเด้อเพิ่นว่า จงแต่น้ำหวานไว้ให้ เออนี่สดๆเลย หืม ออกรางวัลที่ห้าอยู่เพิ่นว่า อู้หวานแห้งเถอะจงไว้ลูกเนี่ย
อืมบ่หวานคือมัน
อืม โอ้ย หวานพี่น้องเลย
หวาน หวานกว่าน้ำตาลอีก
อืม หวานจ่วย
หวานแซ่บหอม
ๆเรียกมือพร้อม
น้ำผึ้งเดือนหก
อืม
เดือนหกเดือนแปด
อืม โอ้โหเดี๋ยว
เดือนแปด
เพราะว่าน้ำผึ้งน้ำผึ้งเดือนหา มาอยู่นี่น้ำผึ้งเดือนหาก็ได้กินอยู่ค่ะ มาเด้อแซ่บแซ่บ
แซ่บพี่น้อง
อืม เมื่อเช้าตลุกพ่ออุดกระโดดเหมือนกบ นาโน อืม อืมแกะมืออยู่พี่น้องไง อืมได้ยินเสียงเรียกมือบ่
เอา หมดแล้ว
หมดแล้วน้องไปสิได้กินติ
เหลือแต่งามัน
โอ้หวานแห้ง โอ้ยเรียกหดใหม่พี่น้องเอ้ย <laughs>
เอาไปเรียกใหม่มันบ่แล้ว
ฮะตัวอะไรเรียกใหม่บ่แล้ว โอ้ยคักเนาะ <laughs> อย่าตกใจเด้อพี่น้องอันนี้กินมิม <laughs> ภาษา ภาษาแถวบ้านเขาเอิ้นมิมแต่ภาษาไทยเพิ่นว่า
พึ่ง
ผึ้ง
อืม
ลูกอยู่คนเดียวค่ะ <laughs> สาวอุ้มอยู่กับแม่ค่ะมาตัดหญ้าค่ะนี่หญ้าพันธุ์ ตัดหญ้าพันธุ์จักหน้อยนี่ก็สิไปแล้วค่ะสิไปบ้านพี่บัว สี่โมงเพิ่นนัดสี่โมงอีกบ่ทันแล้วธุระ ก็เลยแวบมาตัดหญ้าก่อนจักรถ
เพิ่นให้เอฟซี ถึงเลขก่อน
เพิ่นให้ เอฟ ซี ถือเลขก่อนให้พี่น้องถือเลขก่อน
อืมไปเอาเทีเดียวโป๊ะเลย
<laughs>
เพิ่นว่า เอฟ ซี ให้ถึงเลขก่อนจังสิไป
หืม มันเสียบหลายนอนเลี้ยงหดใหม่ ไม่ยังไม่กระถินนรงค์ติ ไม่อันนั้นไอ้ยังไม่บักคุบ
กินได้ล่ะ
<laughs> การันตีความอร่อยคนนะ <laughs> เสียบหดใหม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเลี้ยใหม่อยู่ หวานแห้ง
จับบุ้งอีกแล้ว
อืม
มันหอมมันหอมน้ำไอ้มันหวานน้ำใหม่นี่บ่
อืม ไม่บักคุบ
อืมจงไว้ให้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง
<laughs> ฮะ
เรือหนึ่ง เห็นบ่
เฮียหนึ่ง
นี่ จงให้น้องป้าย อันผู้เฒ่ากินกับข้าวนี่คือสิแซ่บเนาะ
ป้าเสียบผูดผู้พุ่นวะ เสียบผูดผู้เนาะพ่อใหญ่อูด
กูแขนแล้วโอ้ยมัน แหดคอแล้วมันนี่
เห็นแล้ว
อืม
<laughs> งวดนี้บ่ได้ซื้อดอกค่ะงวดนี้
เดี๋ยวซื้อจักใบ
โชคดีอยู่บ่ได้ซื้อ เพราะว่าซื้อเท่าใดก็งวดใดก็ให้แต่เพิ่นหมด
ผู้ ผู้ใดบ่ซื้อนี่คือถือเลข
<laughs> ซื้องวดใดก็ให้แต่เพิ่นหมด <laughs> งวดนี้เลยเลยบ่ซื้อ
ผู้ใดบ่ซื้อนี่คือถือเลข ผู้ใดถือกินเนาะ
ถึกลีกแล้วเนาะ
อืม อืม แถมหวานหอมมัน ให้บรรยากาศ
เจอโฆษณาเพลงไต <laughs> เดี๋ยวที่จบโฆษณา ว่าสิเข้ามาได้บ่ <laughs>
มารออยู่นี่เหลือครึ่งหนึ่ง
เออเหลืออยู่เครื่องหนึ่งมากินหิมเด้อพี่น้องเด้อกินหิม
เหลืออยู่นี่
มื้อนี้ก็บ่ได้เอาขากล่องมาอาจจะสั่นแหน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อ
เมื่อเจ้าละสั้นเจ้าหยาดนี่หยังเขาบ่ตีดอก
ขอสักคำแน่พูด
เอา
ขอสักคำแน่
เอาเอาคำ เอาหอมไปเลย
อืม หอบ่เลยนี่ลูกอ่อน บ่ท่านได้เพิ่นว่าเอาไปหมกบ่ได้พ่อหมกดอกค่ะกินหมดก่อน
เดี๋ยวก็ของมันแสบเนาะ
<laughs> เพิ่นว่าเอาไปหมกไฟหมกไฟบ่ทันดอกพี่น้องกินหมดก่อนเลย
ของสดตัวมันแสบเนาะ หมกไฟก็เหม็นกี่เท่า
<laughs>
อืม
เอาบ่ได้หมกใส่ขี้เถ้าก็หมกใส่โคมห่อน
หมกควนไฟเนาะ
มันบ่พอสิได้หมกดอกค่ะพี่น้อง กินหมดก่อนบางคนเพิ่นว่าเอาไปหมกไฟ หอมๆใส่เกลือแหน่จักหน่อย
เครื่องพอดีเลย
กำลังพอดีพอดีกิน
หวาน เพิ่มความหวานอีก จะโมงว่าเจ้า
สองสามโมง
สามโมง
<laughs> ว่าได้กินดอกน้องไป จงไว้แน่ไข่อ่อนเอาไปทาน เอาไปท่าหนาเพิ่นว่า <laughs> ไข่อ่อนกินหมดแล้วบ่ได้ท่าดอก <laughs>
ถ้าหนามที่ขาวเลย
อุ๊ยเขาก็ไปบำรุงผิวเนาะก็ก็บ่ฮู้คือกัน
สูนั่นบ้านดอกขี้มเขาบ่ได้ดอก
<laughs> บ่ต้องใส่ขวดดอกเพิ่นว่ากินไปกินมาก็หมดแล้ว <laughs> หมดอีหลีพี่น้อง แต่ว่าเห็ดข้อหวานแห้ง
แม่ก็
บ่ได้ซื้อเลยค่ะมื้อนี้ งวดนี้โชคหมานอยู่ค่ะบ่ได้ซื้อ <laughs> ซื้อเท่าใดก็ส่งคืนเพิ่นหมด
ซื้อจักใบเลย
ถ้าหนานุ่มๆเพิ่นว่า
นุ่มๆเลย
เจ้าจงไว้แต่ท่าหนาเจ้านะพี่
เออมันหยาบไปแห้งแล้ว
<laughs> ย่างหนาแล้ว
หนามึนหนาฮึก ยังหนาตาช่างแล้ว
อ๋อย่างหนา ย่างมึนเว้ายากนำ
มันไฟเกิดนี่แล้ว
อืม เดี๋ยวไปใส่นั่น
ชู
เดี๋ยวไปชู
ชูนี่
กินจนว่าสิหมดล่ะ
ชู อันนี้ตัวนี้ตัวนี้แห้งหวานเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ นี่ สู้ครับ สดพร้อม
หึ
สด
เพิ่นว่าเลขเลขอีหยังดอกออก แปดศูนย์สี่ตามมารถอุ้มบุญ
ออกดี
บ่หู เลขสามตัวหรอวะเพิ่นบ่ทันออกเลขอะไรรางวัลเลขที่หาอยู่ รางวัลที่หามาเด้อมาเด้อกินนิ่มน้ำกันเด้อพี่น้อง
อืม อืม
กินแล้วค่ะ กินแล้วมีตังมาบ่มีตังบ่ได้มาค่ะให้อยู่บ้าน นอนพัดลมอยู่บ้าน
เปิดพัดลมใหม่ให้แล้วบอกไว้แล้ว
อืม เลขออกยังจานูดบ่ทันหูคือกันค่ะบ่หูคือกัน
นู่นไปซื้อยัง
แสบหลายแสบแสบแห้ง
ว่าที่หาให้ได้อีก
ฮะแต่
หังมันฝนตก
ฝนตก
คุณกับเมย
คนเมื่อยเมื่อยหยัง
มือน้ำ หลายอย่างแล่นลบนั่นลบนี่
กำลังเอาคนขึ้นไปหมุนโอ้เพิ่นกำลังเอาคนขึ้นไปหมุน
ท่านแล้วเนาะ มันสุภูทุกคนนะพี่น้องเด้อ มันก็จะ
อืม
มาฟาดมันตั้งพี่แน่จังหน่อย
<laughs>
พอได้มัน
บ่ได้หมันกับฝันว่าตั้งพี่แน่ติ <laughs> บ่ได้ซื้อน้ำเพิ่นยังสิอยากได้น้ำเพิ่นอยู่โอ้ย
เออ พอได้ลาบแล้วก้อยแล้วเนาะ
มาตัดหญ้าครับพี่น้องก็บ่ทันได้หลายปานใดดอก กะคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะอยู่โคกอยู่ป่าอยู่ทุ่ง มากินมิ่มน้ำกันเด้อ บ่มีคนอยู่ดอกค่ะอยู่แต่สาวอุ่มกับแม่ให้เฝ้าบ้านกินหญ้าหวานๆอยู่พุ่นละหญ้าได้มาจากบ้านพี่บัว พี่น้องว่างๆก็ไปเบิ่งให้แน่เด้อ ออกมาจัดมาจากซุ้มเขียวนะคะมาตัดหญ้าจักหน่อยก็สิกลับแล้วค่ะนี่ อุ้มบุญใกล้มีน้องหรือยังนะ กำลังทับอยู่ค่ะบ่ท่านบ่ท่านแน่ใจ บ่ก็ คงสิหมานล่ะค่ะงวดนี้ ผู้ใดอยู่บ้านก็เฝ้าให้ในเด้อนั่นอุ้มบุญอยากได้ก็เอาไปเลี้ยงเลยค่ะ จูงเอาบ่มีคนอยู่ดอกพ่อแม่มาหมดแล้ว พ่อแม่มาตัดหญ้าพันธุ์ค่ะ พี่ป้ายบ่ได้อยู่ค่ะพี่ป้ายไปโรงเรียนค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก็เนาะค่ะสวัสดีค่ะ